Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพานเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูซุปหัวปลีนะคะ นี่ทำแบบอาหารอีสานเนาะ เป็นยำหัวปลีซุปหัวปลีเนาะ นี่หัวปลีที่เราไปเก็บมานะคะเพื่อนๆ นี่ไปเก็บมาจากสวนนะ สดๆ ก็ผักชีนะ เป็นผักชีใบเลื่อยเนาะ นี่ก็เก็บมาอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อหานะคะ อันนี้เก็บมาจากผลผลิตจากสวนพี่ศิริเลยนะคะ ใหม่ๆ นี่ก็มีงานะ แล้วก็ผงปรุงรส ชูรส ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา แล้วก็ปลาร้า อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องใช้ทำสำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะ ใครๆก็ทำได้นะ แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ว่าเมนูนี้จะออกมาอร่อยไหมนะคะ ไปตามชมค่ะ เพื่อนๆ ก่อนอื่นเราต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำไว้แล้วก็เดือดแล้วนะ พอน้ำเดือดเราจะเคล็ดลับนะคะเราจะบีบมะนาวลงไปนี่นะ บีบมะนาวลงไปในน้ำนะคะ เพื่อเวลาเราต้มหัวปลีก็จะไม่ดำใช่ไหมคะ ตอนที่เราฝานหัวปลีออกมาเราก็ใช้แช่น้ำมะนาวหรือน้ำมะขามก็ได้นะคะ นี่ใส่ไป เวลาต้มแล้วหัวปลีจะไม่ดำนะคะ ใส่ไป ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ต้มให้หัวปลีนิ่มนะ ปิดฝาไว้ เราให้หัวปลีนิ่ม นี่นะคะเพื่อนๆ นี่เราต้มกำลังต้มหัวปลีอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่นิ่มนะ สังเกตดูว่าหัวปลีเราจะไม่ดำใช่ไหมคะ มันจะไม่ดำ เนี่ยนะ อันนี้ข้างหน้ามัน ให้เพื่อนดู เห็นไหมคะจะไม่ดำนะ เนี่ยไม่ดำ เห็นไหมคะ วิธีนี้ก็เอาไปใช้ ถ้าเราทำห่อหมกนะ ทำห่อหมกหัวปีนะ ก็เอาหัวปีไปแช่กับน้ำมะนาวนะ น้ำมะนาว บีบมะนาวลงไปในน้ำ แล้วก็หั่นหัวปี แช่ลงไปในน้ำ ก็จะทำให้หัวปีขาวแบบนี้นะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ขาวสดนะ นี่ก็เดี๋ยวก็จะได้ที่แล้ว เดี๋ยวรอให้นิ่มอีกนิดนึง เนี่ยใหม่ๆ หวานอร่อย นี่ก็นิ่มละ เดี๋ยวเราก็เตรียมไป ตักขึ้นมาแล้วก็ ไปทำกันได้เลยนะ ไปตามชมน้ำเพื่อน นี่นะคะเพื่อนๆ หัวปลีที่เราต้มแล้วนะคะ เนี่ย ต้มขึ้นมาแล้ว ตักขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ ขาวไม่ดำเห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ถือว่าการทดสอบทดลองได้ผลเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆ เอาไปทำตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเรา จะทำซุปหัวปลีออกมา กันเป็นยังไง ไปตามชมนะ เพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะเพื่อนเราก็เอามาหั่นก่อนนะคะ หัวปีเนี่ยหั่น หั่นให้เป็นชิ้นก่อนนะ ร้อนๆเลย ขาวน่ากินมากเลยเพื่อนๆ เพราะว่าสดนะคะ เพราะเราเพิ่งตัดลงมาเมื่อเช้านี่เอง ตัดลงมาแล้วก็เอามาทำเลยเนาะ มันก็สด ยังสดๆอยู่เลย กลิ่นหอมของ ดอกกล้วย ดอกปลีนะ ยังหอมๆอยู่ เสร็จแล้วเราหั่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะที่เราหั่นเสร็จหัวปีนะ เราหั่นเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในครกเลย ก็ตำ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเราจะได้แบบเคี้ยวด้วยนะ ผ้ารอง เราก็จะตำแค่ พอหยาบๆนะเพื่อนก็ประมาณนี้เนาะตำให้มีเนื้อนะ พอให้มีเนื้อ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเราก็ สิ่งแรกนะคะ สิ่งแรกเลยเราก็จะใส่ น้ำปลาร้านัวๆก่อน เขย่าก่อน ใส่น้ำปลาร้านัวๆไป ใส่น้ำปลาร้านัวๆไป หนึ่งทัพพี สอง ก็ตามด้วยน้ำปลา นะตามด้วยน้ำปลานิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็ผงชูรส ตามด้วยผงชูรส ผงชูรสสักหนึ่งช้อนชาประมาณนี้ เสร็จ ก็ จะมีพริกเนาะใส่พริกป่น ใส่พริกป่นนั้นเพื่อนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะ ไม่เผ็ดก็ใส่น้อยหน่อยเอาแบบรสแซ่บนะประมาณนี้ แล้วก็ ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ ข้าวคั่วใส่ไปเยอะเลยจะได้หอมๆนะเราคั่วเอง หอมอยู่แล้วนะคะ นี้เราก็คลุกเคล้าเลย นะเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใครจะชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวได้นะคะเพื่อนแต่ว่า พี่ศิริคิดว่าไม่ต้อง ต้องมีเปรี้ยวก็ได้ อืมอร่อย อืม รสชาติแซ่บ อร่อยค่ะเพื่อน แค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะ จะมีหอมหัวแดงนะเพื่อนนะ ใส่หอมหัวแดงลงไปด้วย นี่ใส่ลงไป ใส่หอมแดงลงไปแล้วก็ มีงาเนาะ งานะเป็นงาคั่วนะเพื่อนหอมๆใส่ไปเยอะๆเลยจะได้หอมๆนี่ แล้วก็ ผักชีไปเรื่อย หอมเปรย์ ชอบมาก ชอบมากเลยเพื่อนๆนี่อร่อยแล้วไปลองทำดูนะเพื่อนๆนะถ้าใครที่ชมอยู่เนาะถ้าชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครัวพี่ศิริทำคลิปอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะเนี่ยอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เราก็ไปจัดจานกันเลย เสร็จสมบูรณ์แล้วนะเพื่อนๆ สำหรับเมนู ซุปหัวปลี อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ไงคะ หน้าตาสวยงามไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ มาค่ะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวพร้อมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อน สวัสดีนะจ๊ะ